ชาวราศีมิถุนเดือนมกราคมปี 2569 งานรุ่งความรักเลิศแฟนเปย์อีกต่างหาก เชื่อแม่เจ็ดนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีมิถุนนะคะ และนี่คือคลิปดูดวงด้วยไพ่ยิปซีโดยแม่เจ็ดอาจารย์เจ็ดแม่นตัวแม่ค่ะ เรากลับมาพบกันในเดือนมกราคมปี 2569 นะคะ ปีใหม่นี้เป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีมิถุนคะ แฮปปี้ดีหรือเปล่า มีความสุขมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ยิปซีดูด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแม่เจ็ดจะชวนทุกท่านนะคะระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเนาะ ขออนุญาตท่านในการเปิดดวงชะตานะคะ เดี๋ยวชาวราศีมิถุนอธิษฐานเสร็จแล้ว รอแม่เจ็ดสักครู่นะ เดี๋ยวแม่เจ็ดหยิบไพ่ให้10ใบแบบ Celtic Cross ค่ะ และนี่คือดวงชะตานะคะสำหรับคนเกิดราศีมิถุนนะคะ เดือนมกราคมปี 2569 ค่ะ ต้องบอกว่าราศีมิถุนเนี่ยโห เรื่องของการงานมาแรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองในเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าที่แม่เจ็ดบอกว่าแหมงานมันเลิศงานมันรุ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะคะสำหรับตัวคุณเองเนี่ยก็น่าสนใจนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จที่มันพุ่งเข้ามานะเดือนนี้มันจะมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็โอกาสต่างๆเข้ามาให้เราจัดการนะ อาจจะฟังดูเหนื่อยนิดนึงแต่ต้องบอกว่าโหมันคึกคักอะมันคึกคักมันก็ดีกว่า <laughs> นิ่งๆใช่ไหมดีกว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหมแล้วก็พอไม่มีอะไรทำมันก็ไม่มีเงินเข้ามา แต่อันเนี้ยมันเข้ามามันมาพร้อมเงินด้วย อาจจะไม่ใช่รายได้ก้อนใหญ่ อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะ แต่ว่างานเหล่านี้ที่เข้ามาเนี่ยโหทำให้เราแบบมีเงินก้อนเล็กๆๆๆๆหลายๆก้อนอะแล้วมันสดชื่นมันมีความสุขในปีใหม่ 2569 อะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย งานเข้ามาพุ่งเข้ามาหลายๆอย่างนะคะจำเป็นที่จะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีนะคะ อันไหนที่ คิดว่าสำคัญก็ทำก่อนนะหรือว่าทำตามคิวนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาไม่สะดุดนะคะ เพราะว่าต้องระวังเอาไว้นิดนึงว่าตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเลยหรอก แต่คนร่วมงานกับเราที่เป็นลูกน้องหรือบริวารเนี่ยมักจะสร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกติดๆขัดๆเนาะ จะขายของจะทำงานจะ present จะอะไรก็ตามเนี่ยมันติดๆขัดๆแต่มันไม่ได้อย่างที่ต้องการ แต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะคะ มันมีโอกาสดีๆที่เข้ามาในเรื่องของการงานรวมถึงข่าวดีในเรื่องหน้าที่การงานที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปอบรมสัมมนาไปพัฒนาตนเองได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆนะคะ และมีข่าวดีในเรื่องของการงาน อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย มา ให้โอกาสนะมาบอกข่าวในเรื่องของงานนะใครที่รองานอยู่เนี่ยน่าจะได้งานแน่ๆนะคะในเดือนมกราคมนะฮะแต่ว่าใครที่ทำงานแล้วเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเขาก็จะเอาโอกาสหรือว่าข่าวดีต่างๆในเรื่องการงานมาบอกกับเรานะคะ ในส่วนของการงานบ้างนะในเรื่องของการงานเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะแต่มีความกังวลอยู่ <laughs> กังวลอยู่นะน่าแปลกใจนะคนราศีมิถุนเนี่ยเดือนนี้เนี่ยโหมีเรื่องดีๆเข้ามามีงานดีๆเข้ามามีเงินเข้ามาแต่มีความกังวลไงมีความกังวลว่า ทำงานไปแล้วเนี่ยจะไปติดกับอุปสรรคหรือเปล่าจะไปติดกับโครงสร้างของที่ทำงานหรือเปล่าเนาะมันมีแต่ความกังวลมันมีแต่ความรู้สึกว่าโหมันติดติดขัดขัดนะมันแบบแย่ไปหมดเลยอะจริงๆแล้วโอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะเราต้องพยายามทำตัวเป็นเด็กถือไม้เท้าคือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้เนาะทำตัวเป็นเหมือนเด็กนักเรียนน่ะ ที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหามีเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าเหมือนตอนเราเรียนประถมอะนึกออกไหม ตอนเราขึ้นป.5 เราก็จะแบบตื่นเต้นกับการเรียนป.5 เราจะเอาตารางสอนมานั่งดูว่าฉันจะได้เรียนวิชาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งที่ตอนป.4 เนี่ยโหมันเหนื่อยแบบเหนื่อยลากเลยนะคะแต่ว่าพอขึ้นป.5 มันก็ตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำตัวแบบนี้ค่ะคือลืมไปเลยอะไรที่เป็นปัญหาในเรื่องเก่าๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยตัดทิ้งไปหมดแล้วเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาด้วยความตื่นเต้นด้วยพลังงานของคนที่ มีความแบบ คึกคักนะถ้าสังเกตดูจะมีทั้งเด็กถือไม้เท้าแล้วก็อัศวินไม้เท้าที่มันล้อมตัวคุณอยู่ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราคิดว่าสิ่งดีๆเข้ามาแล้วแหละตัวคุณเองก็จะต้องแบบเหมือน active อะรอรับพลังงานดีๆเหล่านั้นด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไปด้วยกันทั้งข้างในและข้างนอกหมายถึงว่าโอกาสที่มาจากข้างนอกเนี่ยมันเข้ามาใช่ไหมตัวเราเองก็ต้องไปข้างหน้าด้วยเป็นเรื่องของข้างในของเราที่เราจะไปพร้อมๆกับโอกาสที่มันเข้ามานะคะ ในเรื่องงานเนี่ยยังติดเรื่องของความกังวลอยู่จัดการให้ได้นะถ้าจัดการไม่ได้เนี่ยก็มันน่าเสียดายอ่ะมันไม่ได้แย่หรอกมันไม่ได้ทำให้คุณตกงานหรอกความกังวลนะแต่ว่ามันทำให้มันน่าเสียดายโอกาสบางอย่างที่มันจะมีเข้ามานะคะและก่อนที่เราจะไปดูดวงกันในหัวข้อต่อไปนะคะอย่าลืมกดติดตามแม่เจ็ดเอาไว้นะคะเพื่อที่เดือนหน้าเราจะได้กลับมาพบกันแบบนี้อีกนะจ๊ะชาวราศีมิถุนทั้งหลายนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันต่อนะการเงินการงานแล้วนะความรักกันบ้างเป็นอย่างไรสำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจนะคะมีคนที่เข้ามานะคะรู้สึกดีกับคุณนะคะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะเป็นคนที่ ชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเขาจะเข้ามาจีบแล้วก็วิธีการจีบของคนคนนี้มาแบบเปมาเลยนะ เปมาเลยนะซื้อนู่นซื้อนี่มาให้นะคะให้เงินให้ทองนะคะก็เขาก็ชอบคุณจริงๆแหละนะคนคนนี้เขาชอบคุณจริงๆแหละเขาไม่ได้เข้ามาหลอกลวงอะไรนะคะแต่เราเองเนี่ยสิมันเหมือนกับ มันมีหลายตัวเลือกมีหลายช้อยให้เลือกเพราะฉะนั้นก็เลือกในสิ่งที่ดีจะบอกว่าให้เลือกเอาเงินก็แปลกๆเนาะเอาเป็นว่าใครก็ตามที่ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณสดใสนะคะหรือว่าสามารถที่จะดูแลคุณได้เนี่ยคุณก็ลองเลือกพิจารณาดูเอาไว้เพราะว่าแม้เดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองก็เสน่ห์แรงนะมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนนะสำหรับคนโสดชาวราศีมิถุนนะและสำหรับคนที่มีคู่แล้วต้องบอกว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะคะคนรักเปย์เนี่ยคนรักให้ตังเนี่ย นะคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยต้องบอกว่า คนรักเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมอบของมีค่าหรือว่าของขวัญให้คุณนะใครที่กำลังรอแต่งงานอยู่อาจจะได้รับแหวนนะคะสำหรับเดือนมกราคมปี 2569 นะคะถือว่าความรักเนี่ยเบ่งบานนะไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะแม่เจ็ดต้องบอกว่าสุขภาพค่อนข้างดีระวังนิดเดียวระวังอุบัติเหตุเช่นเดินเตะเก้าอี้เวลากลางคืนอะไรเงี้ยเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเนื่องมาจาก ว่าเรามองไม่เห็นหรือว่า สายตาพร่ามัวในช่วงกลางคืนอะไรเงี้ยนะคะระวังไว้นิดเดียวนะคะ แต่ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ไม่มีเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อในปีนี้สบายใจได้นะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันต่อนะสำหรับเดือน มกราคมปี 2569 ของชาวราศีมิถุนนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพแล้วแหละต้องบอกว่าจริงๆแล้วในเดือนนี้ มันมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณมากมายหลายอย่างเลยนะคะเพียงแต่ว่าคุณยังมีความกังวลอยู่เนาะยังติดอยู่กับ เขาเรียกอะไรอะปัญหาเดิมๆเก่าๆปัญหาในเชิงวิธีคิดหรือโครงสร้างนะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้จะต้องพยายามพุ่งออกไปข้างหน้านะคะพยายามที่จะ อย่าหยุดอยู่กับที่อย่าให้ความกังวลมาหยุดเรานะคะ ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีการเงินก็ถือว่าดีความรักก็ถือว่าดีติดอยู่นิดเดียวว่ายังมีความกังวลอยู่เท่านั้นเองนะคะและนี่คือดวงชะตาของคนราศีพฤษภค่ะประจำเดือนมกราคมปี 2569 ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะดูดวงแล้วแม่นไม่แม่นยังไงนะพิมพ์มาบอกแม่เจ็ดบ้างนะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วแม่เจ็ดจะมาเปิดไพ่ประจำเดือนให้ชาวราศีพฤษภแบบนี้ทุกเดือนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปขออนุญาตอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจมีแรงนะคะที่เราจะได้ทำสิ่งดีๆเพื่อคนที่เรารักและตัวของเราเองนะคะมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ